มาพบกับ JK โน นะคะ ในคลิปนี้ JK โน นำเสนอให้ชมเป็นที่ดินสวนลำไยนะคะทุกท่าน มีผลผลิตกันแล้วนะคะ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้ในทุกๆปีค่ะ ผลดกมากเลยนะคะ ราคาแปลงนี้เนื้อที่ขนาด หนึ่งไร่ ห้าสิบสี่ ตารางวา เก้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ ที่ดินอยู่ในหมู่ สาม ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนค่ะ น้ำไฟมีพร้อมเหมาะแก่การทำบ้านสวนสำหรับการพักผ่อน แต่ที่ตรงนี้ปัจจุบันยังไม่มีบ้านนะคะ เพียงมีต้นลำไยอยู่บนพื้นที่ค่ะ ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ อยู่ติดถนนลาดยางค่ะ เดินทางสะดวกสบาย มีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดเข้าชมพื้นที่ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ นัดล่วงหน้าและเดินทางไปดูพื้นที่จริง พร้อมตรวจสอบเอกสารต่างๆ ให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ ทางด้านของ JK โน เพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ